สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน Eco House หลังนี้เลย Eco House ปิ่นเกล้าศาลายานะครับ ผมเคยมารีวิวแล้วหลายครั้งนะครับ หลายครั้งเลยตั้งแต่งานเสาเข็ม งาน footing งานคาน งานหาระดับน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มารีวิวแล้วหลายครั้งนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมพามาดูความคืบหน้าของหน้างานนะครับ ต้องบอกว่าหลังนี้นะครับเราทำตามกำหนดในสัญญาเลยนะครับ เพราะว่าเรามีสัญญาที่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองว่าอุ้ยทำไมหลังนี้นานจังนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ในสัญญาระบุว่าไม่เกินวันที่เท่าไหร่เราก็จะไม่เกินวันที่เท่านั้นนะครับ ถ้าเราทำเกินเรามีค่าปรับให้ลูกค้าด้วยนะครับนะครับ ก็เอาว่าเราทำตามสัญญานะครับ หลังนี้นะครับ เจ้าของบ้าน ใจดีมากๆเลย ผมต้องบอกให้ว่าใจดีมากๆเลย เจ้าของบ้าน ไม่เคยจู้จี้เลยนะครับ ให้ผมทำได้เต็มที่ศักยภาพเต็มที่เลยนะครับ งานออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตามมาเลยตามมาเลยครับ โอเค อ่ะ มาพูดถึงตรงนี้ก่อนเลยนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเคาะครับผม <laughs> ขอเวลาแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยเคาะ เดี๋ยวค่อยเคาะ อ่ะ หน้าบ้านนะครับ หลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงสไตล์โมเดิร์นนะครับ ต้องบอกว่าหลังนี้นะครับโหแบบมัน match กันจริงๆอ่ะเพื่อนๆดูเสาแผงนะ ผมใช้เป็นสี่คูณสองคือเสาใหญ่เลยนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าของบ้าน request มานะครับ เป็นเสาแผงขนาดสี่คูณสองซึ่งมันลงตัวมากๆนะครับ กับขนาดแล้วก็พื้นที่ที่จัดสรรออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ เดี๋ยวต้องถ่ายจากโพสต์จากด้านข้างแต่กล้องต้องมายืนทางนี้ครับ พอเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อ่า ดันกล้องขึ้นเลย โอ้โห เป็นไงครับ เสาแผงอลังการงานสร้างนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ มอบนะครับ มอบหลุดมานะครับ เดี๋ยวต้องยิงเพิ่มนะครับ ช่างหมูอย่าลืมมอบเด้อ เนี่ยตรงมุมเนี่ย ตรงรางน้ำนะครับ ต้องบอกว่าเราใส่มอบวิ่งรอบนะครับ เป็นมอบของฝ้านะครับ เพื่อนๆบางคนนะครับ ไม่เกิดมาไม่รู้จักเลยครับว่ามอบเป็นยังไงนะครับ วันนี้ได้รู้จักแล้วนะครับ มอบ เชื่อไหมครับ เจ้าของบ้านบางท่านเนี่ยคุยกับผมเนี่ยรู้ศัพท์ช่างเกือบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าได้ดูคลิปผมหลายคลิปนะครับ ทั้งมอบนะครับ ทั้งคาน ทั้งเอ็น ทั้งอะไรแล้วแล้วแต่นะครับ โอ้โห แบบคำศัพท์เฉพาะที่แบบเกิดมาไม่เคยได้ยินนะครับ เจ้าของบ้านหลายท่านพูดเป็นหมดเลยนะครับ รู้บางคนนะครับ เจ้าของบ้านบางท่านเก่งกว่าช่างของผมอีกนะครับ ช่างของผมยังไม่รู้จักเลยนะครับ ว่าจันทันคืออะไรนะครับ บางคนรู้แค่ว่าไอ้เหล็กเส้นๆขวางๆเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ สวยงามนะครับ ดูนะครับ ตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวต้องไปโพสต์ไกลๆหน่อย อ่า แล้วลองดูสิ สวยไหมฮะ โอ้โห นะครับ มีเสาแยกส่วนจากตัวบ้านเลยครับ นี่ เสาสี่คูณสี่แล้วนี่ก็สี่คูณสองเป็นเสาแผงนะครับ สามชุดเรียงติดต่อกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูอีกมุมนึงนะครับ มุมหน้าบ้าน เฉียงเฉียงหน่อย โอ้โห นะครับ เสาแผงสามชุดเลยนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายตรงกลางนิดนึงครับ ลองดูความสวยงามของหลังคาหน้าบ้านนะครับ โอ้โหเป็นไงฮะนะครับอ่าถ่ายอีกมุมนึงครับมุมนู้นเลยมุมริมสุดเลยนะครับโอ้โห matching กับตัวบ้านจริงๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวบ้านเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นก็คือเป็นทรงเรียกว่าทรงหมาแหงนเอาภาษาแบบบ้านๆคือหมาแหงนนั่นแหละนะครับแล้วก็มันรับกับหลังคาตรงนี้ที่มัน slope มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับต้องบอกว่าไม่ได้ slope เยอะนะครับเรา slope แค่นิดเดียวนะครับถ้าเรา slope เยอะมันจะไม่เป็นโมเดิร์นนะครับ หลังนี้นะครับก็สามารถ slope ด้วยเหล็กลงมาได้ประมาณนิดนึงนะครับแต่บางคนก็ถามว่าทำไม slope นิดนึงแล้วน้ำมันจะไม่ย้อนเหรอถ้าเป็นแผ่นเมทัลชีทนะครับ น้ำไม่ย้อนแน่นอนเพราะเป็นแผ่นเรียบอันเดียวกัน slope นิดเดียวได้นะครับ slope แค่ห้าองศายังได้เลยนะครับสำหรับหลังคาเมทัลชีทนะครับข้างบนเป็นเมทัลชีทแล้วก็ข้างล่างเป็นฝ้าระแนงนะครับโอเคประมาณนี้เนาะ ตั้งเสาแยกส่วนมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในตัวบ้านครับว่าเป็นยังไงตามมาเลยเอาวิ่งมาเลย โอ้โห วิ่งมาเลยโอ้โห ครับ อ่ะตอนนี้นะครับในส่วนของตัวบ้านนะครับตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยพื้นโรงรถนะครับเดี๋ยวกำลังจะตรงไม่ใช่กำลังจะนะครับเดี๋ยวเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยตรงนี้จะเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมจะทำก็คือการปูกระเบื้องโรงรถนะครับในส่วนนี้เป็น terrace นะครับต้องบอกว่า terrace ตรงนี้เราเริ่มปูกระเบื้องแล้วนะครับงานรากฐานของ terrace เราทำเสร็จแล้วนะครับ terrace ตรงนี้ไม่ทรุดแน่นอนผมการันตีเลยตรงนี้ลงเสาเข็มไมโครไพล์นะครับสองต้นนะครับเพื่อนะครับที่จะนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมคานเนี่ยเข้าไปที่ที่ตรงส่วน terrace ของบ้านเราเชื่อมคานต่อกันนะครับแล้วเราก็เอาเหล็กพื้นเหล็กก้าวขนาดหนาอะไรปูก่อนแล้วก็เทพื้นอีกทีนึงนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าได้ประโยชน์หลายต่อนะครับการลงเสาเข็มไมโครไพล์ตรงนี้แค่สองต้นคุณจะได้ประโยชน์พื้นของคุณไม่ทรุดที่สำคัญคือคุณสามารถรับเสาหลังคาของคุณได้ด้วยนี่ เสาแผงของเราเนี่ยตรงนี้ด้วยอ่ะ เสาแผงของเราเนี่ยอยู่บนพื้นถูกไหมถ้าพื้นไม่ทรุดหลังเสาแผงก็ไม่ลงหลังคาก็ไม่ลงนะครับลงแค่สองต้นได้ประโยชน์สองต่อเลยคือรับน้ำหนักพื้นกับรับน้ำรับน้ำหนักหลังคานะครับตรงนู้นจึงต้องลงไมโครพายอีกต้นหนึ่งหนุนริมสุดเลยเสาแผง นะครับถามว่าทำไมต้องลงเพราะว่าตรงสองต้นเนี้ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเขามีเสาเข็มแล้วถ้าตรงนู้นไม่มีตรงนี้ไม่ทรุดแต่ตรงนู้นมันทรุดตีนหลังคาตรงนู้นก็จะลอยถ้าไม่ลอยก็จะหักนะครับดังนั้นจะต้องลงเสาเข็มเพื่อให้ balance กันนะครับ โอเคเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับเอาช่างหมูมานี่ก่อนสวัสดีผู้ชมกันครับ มาเลยมาเลยเมื่อกี้จะให้อะไรผมล่ะ
อ๋อ
อ่า นะครับ
รับมอบรับมอบ
รับมอบเลยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ
ซองผ้าป่า
ซองผ้าป่านะครับอันนี้ตำบลช่องเม็กใช่ไหม อำเภอสิรินธรเนาะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับช่างหมูเป็นคนอุบลเนาะถ้ามีผู้ชมท่านใดอยู่จังหวัดอุบลก็
ครับผม
คอมเมนต์มาได้นะครับอ่ะได้ซองผ้าป่าแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นทุกๆปีนะครับก็จะมีรับซองจากช่างจากลูกน้องนี่แหละครับขอบคุณมากครับช่างหมูเดี๋ยว ผมใส่ซองให้เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นอะไรนะเป็นกรรมการ
เป็นผมเป็นประธาน
อ๋อช่างหมูเป็นประธานให้ผมเป็นรองประธานเหรอ
ได้ครับเป็นประธานก็ได้
<laughs> โอเค นะครับตอนนี้ช่างหมูกำลังปูพื้นข้างหน้าบ้านอยู่นะครับก็กำลังไล่ปูมานะครับอันนี้แผ่นห้าสิบ คูณห้าสิบนะครับแผ่นห้าสิบเซนคูณห้าสิบเซนเราใช้ปูนทราย โปะก่อนอันนี้คือปูนทรายกระบะนี่คือปูนทรายสังเกต นะครับคือปูนทรายอ่ะจะดูยังไงนี่อ่ะมาดูใกล้ๆเลย นะครับนี่ปูนทราย นี่คือปูนทรายนะครับเดี๋ยวซูมนิดนึงครับอืมปูนทราย อ่ะอีกอันนึงนะครับอีกอันนึงอันนี้คือปูนกาว ปูนกาวนี่ปูนกาวผิวจะเนียนกว่า ปูนกาวผิวเนียนเราใช้เนี่ยปูนกาวเนี่ยปาดหน้าเนี่ยปาดเนี่ยไอ้ปาดแล้วเนี่ยปาดหน้า ใช้ปูนกาวปาดหน้าเนี่ยปาด นะครับปาด นะครับอ่ะผมปาดดูทำถามว่าทำไมต้องใช้ปูนกาวปาดหน้าแผ่นนะครับเพราะว่ามันเป็นแผ่นขนาดใหญ่ นะครับเป็นแผ่นขนาดใหญ่ นะครับปาดหน้าปาดมุมต้องจบมุมให้หมดนะครับ มันเป็นแผ่นขนาดใหญ่ แผ่น มือเลอะเลย อ่ะ แผ่นขนาดใหญ่เนี่ยเราจะต้องใช้ปูนกาวในการปาดหน้ากระเบื้องนะครับเพื่อที่จะ ทำให้กระเบื้องเนี่ยยึดเกาะมากขึ้นนะครับถามว่าผมปูปูนทรายเฉยๆได้ไหมปูนทรายเนี่ยเอาไว้รองรองพื้นนะครับรองพื้นไปก่อนเพื่อให้มันมีความหนาของพื้นกระเบื้องเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ปูนทรายเนี่ยเวลาถ้าเราไม่ได้ปูนทรายนะถ้าเราปูปูนกาวอย่างเดียวถ้าเราปูลงรถแล้วปูนกาวแปะอย่างเดียวเนี่ยมีโอกาสที่กระเบื้องจะแตกได้ใช่ไหมครับช่างหมู ถามว่าทำไมต้องปูนทรายผมถามช่างหมูเลยไม่ได้เตรียมเลยเอาเดี๋ยวเราคุยกับช่างหมูหน่อย ด้วยประสบการณ์
ปูนทรายปาดหน้าให้มันเรียบ ส่วนปูนกาวทำให้ยึดเกาะกับปูนทรายมันจะได้แน่นขึ้น
อ่า อืม อืม
ไม่ให้หลุดเพราะกระเบื้องส่วนมากมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยยึดติดกับกระเบื้องเท่าไหร่
ไม่ค่อยยึดติดเนาะ นะครับ ทีนี้ถ้าเราถือว่าถ้าลงรถเนี่ยเรารับน้ำหนักแล้วช่างหมูขอโทษนะครับยืนนี้จะได้คุยเห็นกันถ้าเรารับน้ำหนักแล้วเนี่ย อ่ารถรถขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเราปูแต่ปูนกาวได้ไหม
ไม่ได้
มันจะเป็นไงฮะ
มัน เกาะไม่เต็มที่
มันเกาะไม่เต็มที่
ใช่มันเกาะเป็นบางส่วน แต่ถ้าเป็นปูนทรายเราไล่กับปูนกาวทำให้ปูนทรายมันจะไล่ไปเรื่อยๆแล้วปูนกาวมันจะยึดติดเยอะ
โต๊ะ อ่า อืม อืมต้องบอกอย่างเงี้ยฮะถ้าพูดถึงวิทยาศาสตร์ก็ต้องบอกว่าไอ้ปูนทรายเนี่ยมันสามารถรับน้ำหนักได้มันมีความหนาแน่นมากกว่าปูนกาวปูนกาวนี่คือมันละเอียด แต่มันไม่แข็งแรงปูน
แต่ทำให้ยึดเกาะดี
อ่าใช่ปูนกาวนี่ทำให้ยึดเกาะดีเหมือนเราทากาว แต่ไอ้ปูนทรายเนี่ยเหมือนเหมือนกับเราเรียกว่าเราใส่โฟมก่อนเนาะแล้วก็หยอดกาวอะไรเนี่ยเพื่อให้มันรับน้ำหนักได้มีความหนาแน่น อะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคก็จึงต้องใช้ปูนทรายรองไปก่อนแล้วก็เอาปูนกาวปาดหน้าถ้าเป็นแผ่นสี่สิบคูณสี่สิบไม่ต้องใช้ปูนกาว
ปูเลย
ปูเลยได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีขนาดเล็กเนาะ ถ้ามัน
ปูนมันไล่เต็มดี
ปูนมาไล่เต็มเนาะแต่ถ้าเป็นแผ่นใหญ่นี่มันไม่เต็มเนาะ
มันไม่เต็ม
ใช่พอไม่เต็มเสร็จมันจะเกิดการระเบิดเกิดการกระเทาะขึ้นมาได้โอเคประมาณนี้เอาตามมาดูข้างบ้านกันก่อนมาเร็วระวัง โอ้ยร้อน ระวังครับระวัง นะครับ ตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่า เป็นห้องด้านข้างนะครับ ซึ่งเป็นห้องพระนะครับ เดี๋ยวขอเป็นเลนส์วายครับ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ซึ่งเป็นห้องพระตรงนี้เราก่ออิฐมวลเบาเรียบร้อยเรายังไม่ได้ฉาบนะครับ แล้วเราก็เอาเฟรมเนี่ยมาใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะจับเฟียมที่หลังนะครับ อันนี้เป็นวิธีการทำที่เร็วนะครับ ถ้าเราจะมานั่งจับเฟียมวัดเซนนะครับ กว่าจะจบนาน เอาเฟรมใส่ไปก่อน แล้วก็จับเฟียมที่หลังนะครับ จับเสียมที่หลัง จับเสียมผู้ผิด จับเสียมที่หลัง แล้วก็ฉาบ ฉาบปิดให้หมดเลยนะครับ ข้างบนสังเกตนะเราใช้เหล็กกล่องหก คูณสองกับสี่คูณสองแล้ววิ่ง turn กันสองชั้นเลยนะครับ ซึ่งมัน match กับอะไร มัน match กับหน้าบ้านครับ อย่างที่ผมบอกว่าเราทำงานให้มัน matching กันนะครับ หน้าบ้านหลังบ้านข้างบ้านเนี่ย เวลาเพื่อนเพื่อนเวลาเพื่อนบ้านเขามองเข้ามาจากหน้าบ้านมองเข้ามา หลังคาหน้าบ้านกับห้องข้างๆ เฮ้ยทำไมมันโครงสร้างเดียวกัน มันเหมือน มันกลมกลืน มันเนียนนะครับ มันเนียน มัน ผมผมมองว่ามันดู smooth อ่ะ มันไม่ขัดอ่ะ เวลามองเห็นเอ้ย มันเป็นผืนเดียวกัน มันเป็นแบบเดียวกัน มันเป็นสไตล์เดียวกันนะครับ ห้องพระนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน เอาตามมาเลยครับ มา ระวังสะดุดนะครับ ระวังเตะเอ็นตากล้องระวังเตะเอ็นมองด้วยเอ็นสีเอ็นสีเขียวนะ นี่เอ็นสีเขียว นี่เอ็นนะครับ ต้องถึงเอ็นก่อนนะเวลาปูกระเบื้องนะครับ จะได้ตรง อ่าเข้ามาข้างในเลย ขออนุญาตเจ้าของบ้านนะครับ วันนี้เลยนะครับ ขออนุญาตใส่รองเท้านะครับ เพราะว่าวันนี้ผมใส่รองเท้าหนังมาถอดยากจริงๆนะครับ ขอโทษด้วยครับขออนุญาตนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นห้องพระเดี๋ยวขออีกนิดนึง <laughs> อย่าเพิ่งเคาะตรงนี้เป็นห้องพระนะครับ ตรงนี้เป็นประตูกระจกสไลด์ ซึ่งเป็นประตูเดิมของตัวบ้านอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่ก่อนของเขาเนี่ยเดินออกไปมันจะเป็น terrace เนาะโล่งๆไม่มีหลังคานะครับ อันนี้เราต่อหลังคาขึ้นมานะครับทำเป็นห้องพระนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นพวกปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็มีกระจกสองฝั่งเลยซ้ายขวาเลยเพื่อให้เพิ่มระบายอากาศนะครับ นี่กระจกมีมุ้งลวดด้วย นะครับ ตรงนี้ก็มีสังเกตนะกระจกมันจะตรงกันเลยนะครับ อากาศจะ flow นะครับ เก็บภาพหมดไหมกระจกซ้ายขวาหมดไหมฮะ ไม่หมดเนาะไม่เป็นไรเอาว่าเอาว่าขวาก็มีซ้ายก็มีแล้วกันให้อากาศมัน flow แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นห้องพระนะครับ จะสวดมนต์ทางนี้ก็ได้นะครับ ทางนี้ก็ได้แล้วแต่คุณจะวางหิ้งพระนะครับ แล้วแต่ ฮวงจุ้ยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาครับ แต่ ของผมเนี่ยผมดีไซน์ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วกันนะครับ ให้อากาศมัน flow ให้มันไหลเวียนผ่านเนาะที่สำคัญคือตากล้องมาดูข้างในนี้นี่ ด้านนอกใช่ไหมมองเห็นเพื่อนบ้านเลยถูกไหม และที่สำคัญหันมาด้านหลังปั๊บหันมาหันมาหันมา นี่ ตรงนี้เป็นโซนตากผ้าหลังบ้านซึ่งเป็นโซนโปร่งอากาศก็ถ่ายเทเหมือนกัน และที่สำคัญคือเราทำหน้าต่างเนี่ยห่างจากรั้วสองเมตร ซึ่งถูกต้องตามกฎหมายเลยนะอ่าต้องบอกเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆจะทำหน้าต่างแบบเปิดได้อย่างเงี้ยต้องสองเมตรนะครับ ตามกฎหมายสองเมตร ย้ำเลยสองเมตรนะครับ ดังนั้น ถูกต้องนะครับ เราเว้นจากรั้วถามว่าข้างหลังบ้านเป็นยังไง และสองเมตรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันทางนี้ตามมาเลย อันนี้ทางเข้าห้องครัว มาแล้วห้องครัว โอเคไฟยังไม่ค่อยมีอ้าวเข้ามาเลย นะครับเปิดมาทางนี้นะครับเคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวเสร็จไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือติดตั้งหน้าบานนะเก็บคิ้วเก็บอะไรปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับเป็นลายหินอ่อนนะครับ สวยกิ๊บนะครับวิบวิบเลยครับผมอ่ะเสร็จเรียบร้อยคิ้วเป็นคิ้วอลูมิเนียมที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปเป็นคิ้วสเตนเลสซึ่งผมก็เข้าใจผิดนะครับโฮมโปรไม่มีสเตนเลสขายนะครับเป็นคิ้วอลูมิเนียมนะครับดังนั้นเอาว่ามันเป็นสีนี้แหละสวยอย่างนี้แหละนะครับเข้าใจตรงกันเนาะอ้าวเคาน์เตอร์ครัวประมาณนี้ปลั๊กไฟบนเคาน์เตอร์เดินสาย สองจุดห้า สาม เส้นเลยบล็อกไฟฝั่งผนังอย่างดี กระเบื้องผนังปูแล้ว ตรงนี้จุดวางเครื่องซักผ้านะครับมีสายไฟมีน้ำดีมีน้ำทิ้ง วางเครื่องซักผ้าได้เลยตรงนี้ตรงนี้ประตูกระจกสไลด์นะครับประตูกระจกสไลด์ ซ้ายขวาสลับได้เลยนะครับมีมุ้งลวดด้วยเดินออกมาปึ๊บเสร็จนี่ไงห้อง พระห้องพระห้องพระเห็นไหม ซึ่งตรงนี้ ริมสุดนี้เราไม่ได้ก่อผนังนะเราทำเป็นระแนงโป่ง ทำเป็นระแนงโป่ง ตรงนี้เราก็ทำเป็นระแนงโป่งเหมือนกัน ระแนงโป่งเหมือนกันนะครับ ต้องบอกเลยว่า มุมเนี้ยมุมเนี้ยของเราเนี่ยเป็นโซนตากผ้านะครับสบายๆเลยนะครับสบายๆเป็นโซนเป็นโซนนั่งชิลเลยพอเรามีระแนงเสร็จตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนตัวเพื่อนๆสามารถเอาต้นไม้มาแขวนได้เลยนะครับชิลๆอากาศถ่ายเทและที่สำคัญคือตรงนี้มีที่ระบายน้ำด้วยนะครับหลังนี้เคยรีวิวไปแล้วลงเสาเข็มไมโครไพล์นะครับขออนุญาตนะครับ <coughs> โหโควิด สิบเก้า เนี่ย ไม่ต้องห่วงนะครับผมเพิ่งหายนะครับไม่ต้องกลัวติดนะครับ <laughs> หยอกหยอกไม่ได้เป็นนะครับอย่าไปซีเรียสอ้าวมาวนกลับมา อันนี้ครับผมตามมา วันนั้นเคยบอกไปแล้วนะครับเราจะใส่ฝาสเตนเลสตรงนี้จำได้ไหมเอ่ย นี่ฝาสเตนเลสเอาไว้ service นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนนั้นใส่ไปแล้วตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ขออนุญาตถอดแว่นตานะครับ พอไม่ได้ใส่เสร็จตรงนี้มันเป็นท่อ service เห็นไหมขนาดสี่นิ้วเลยเอามือลงไปได้เลยเนี่ยสามารถเอาท่อระบายน้ำเนี่ยลงไปได้เลยนะครับไม่ใช่ท่อระบายน้ำอ่าท่อที่มัน เขาไว้ดูดซ่วมอะไรพวกนี้ครับลงไป service ได้นะครับหรือเพื่อจะเอาพวกกระชอนลงไปตักอะไรก็ได้อยากตักไขมงไขมันตักได้หมดเลย แต่ผมบอกให้เลยนะไขมันเนี่ยไม่ต้องไปตักหรอกมันสกปรกบางทีไปเจอแมงสาบไปเจออุจจาระเจออะไรโอ้โหมันผมว่ามันน่าขยะแขยงเพื่อนๆซื้อ อี เอ็ม กดเกลือโซดาไฟเทลงไปในรูนี้ย่อยสลายย่อยสลายได้แน่นอนไม่ต้องห่วงโอเคนะนะครับอ่า มุมตรงนี้ ตรงนี้จะวางถังน้ำปั๊มน้ำอยู่บริเวณประมาณนี้เอาว่าพัดลมเนี่ยมันคือถังน้ำปั๊มน้ำแล้วกัน นะครับนะครับตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำของรางน้ำฝนโอ้เพื่อนๆดูสิท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ปะดูสิโอ้โหมันเริ่มเทิมเลยเห็นไหม มันเริ่มเทิมเลย นะครับขนาดใหญ่มากนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะระบายน้ำไม่ทันนะครับโอ้โหระบายทันแน่นอนเลยมันเริ่มเทิมเลยเนี่ยลงมาเสร็จปั๊บ โอ้ผมบอกให้เลยว่าขนาดสามนิ้วเนี่ย เหลือกินเหลือรับประทานนะครับระบายทานแน่นอนมุมนี้ทางขวามือก่อนเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเห็นเหล็กไหมฮะคืออะไรเหล็กกล่องตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านจะมีหนึ่งนู่นมีมุมหนึ่งสอง สามนู่นเลย นะครับ เราตั้งเสานะครับเราตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านเนาะอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับเอาวนมาทางนี้ครับแวบ ขวามือ นี่เลยตรงนี้โอ้โหติดลมไปตรงนี้เป็นช่องเล็กๆนะครับของทางโครงการนะครับ โอ้เย็น อ่ะตรงนี้เป็นช่องเล็กของทางโครงการนะครับซึ่งเจ้าของบ้านโอ้โหหน้าผมเต็มกล้องนี่ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ทำเต็มออกมาเลยนะครับตรงเนี้ย ต้องบอกว่าเป็นอารมณ์แบบบ้านแฝดอะเพื่อนๆก็มีพื้นที่แบบจอยเล็กๆเอาไว้เชื่อมกันนะครับตรงนี้เราก็ทำเป็นห้องเต็มก่อผนังเต็มให้หมดเลยนะครับตรงนี้เราฉาบผิวบางนะครับสังเกตสีขาวๆนะสีขาวๆแล้วตรงนี้เป็นสีปูนสีปูนเนี่ยก็คือเป็นปูนมันเรียบอยู่แล้วแล้วเราก็ฉาบให้มันเรียบอีกทีโดยการ skim ผิวบางนะครับ skim ผิวบางหรือฉาบผิวบางนะครับโอเคเนาะตรงนี้ปูกระเบื้องนะครับ มาถึงนี่เลย นี่ก่อผนังเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็จะปิดทึบหมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องเป็นช่องนะครับสำหรับเอาไว้เก็บของนะครับเป็นห้องเป็นช่องสำหรับไว้เก็บของเนาะโอเคประมาณนี้นะครับดูสโคปโดยรวมแล้วโอเคไหม พอเข้าใจกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าหลังนี้นะครับก็ตั้งใจทำให้เจ้าของบ้านเต็มที่นะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านนี่ใจดีมากเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่ากระบวนการในการทำงานของสอแสงทองเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับฝากถึงเจ้าของบ้านหลายๆท่านด้วยนะครับที่เป็นลูกค้าอยู่หรือกำลังจะเป็นลูกค้านะครับต้องบอกเลยว่าเรามีตารางงานของเราอยู่นะครับ จะมีสัปดาห์หนึ่งนะครับที่ช่างไม่ได้เข้าเต็มอาทิตย์เลยนะครับเนื่องจากต้องเอาช่างอีกชุดหนึ่งเนี่ย มูฟไปทำหน้างานใหม่ซึ่งเป็นงานรากฐานงานรากฐานเราใช้คนเป็นจำนวนมากในการทำดังนั้นเราต้องใช้ทรัพยากรบุคคลหรือทรัพยากรมนุษย์เนี่ยในการที่จะช่วยในการทำรากฐานให้มันเสร็จบ้านเพื่อนๆก็เหมือนกันถ้าบ้านเพื่อนมาทำใหม่จะสังเกตว่าจะมีคนหน้าตาแปลกๆมาเข้ามาทำกันหลายคนอยู่ช่วงนึงก็คือช่วงรากฐานจากนั้นเขาก็จะมูฟกลับไปหน้างานของเขานะครับหลังใหม่ก็ไปช่วยหลังเก่าเอ้ยพูดผิดครับหลังเก่าก็ไปช่วยหลังใหม่พอหลังใหม่เสร็จก็จะเป็นหลังเก่าแล้วก็มาช่วยหลังใหม่อีกช่วยๆกันไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นกระบวนการในการทำงานอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่จะมาเป็นลูกค้าของเราเนี่ยเข้าใจนะครับว่าเราไม่ได้ทิ้งงานนะครับบางคนตกใจว่าหายไปหนึ่งสัปดาห์ไปทำอะไรเราไปช่วยกันทำรากฐานนะครับและที่สำคัญต้องบอกว่าเราเสร็จงานตามกำหนดในสัญญาแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเสร็จทุกหลังไม่เคยโดนค่าปรับเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกต้นคลิปว่าเราจะมีค่าปรับให้นะครับถ้าเสร็จช้านะครับแต่เสร็จทันแน่นอนตามสัญญาไม่ต้องห่วงนะครับโอเคฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ